แน่สองพิธีกรแสนซนของเรา แอบหนีมาเที่ยวทะเลกันนี่เองครับแม่ท่าทางทั้งคู่ดูจะสนุกสุดสำราญ เหมาะกับชื่อหาดนี้จริง ๆ เลยนะครับแม่และไหนๆก็มาเที่ยวถึงที่เพชรบุรีที่ไม่พลาดแน่นอนก็คือ แวะเข้าไปที่เขาวังเมืองเพชรใช่ไหมล่ะครับ ดูสิครับคุณผู้ชม แยกไม่ออกเลยระหว่างพิธีกรของเรากับเจ้าจ๋อพวกนี้
พี่กี่คะก่อนที่เราจะกลับไปกรุงเทพนะ
ครับ
เราอยู่เพชรบุรีทั้งทีเวลาเรากลับไปเนี่ย คนไทยไงต้องซื้อของฟงของฝากซื้อไปฝากทีมงาน ซื้อไปฝากพี่อิดซื้อไปฝากพี่ปองอย่างเงี้ยต้องซื้อไปฝากด้วย
ซื้อไปฝากน้องปอง ได้ไม่มีปัญหา เดี๋ยวซื้อเลย
อืม
แต่ตังค์บูมนะ
อ้าวแรงตรงเนี้ยแหละ ไม่มาที่นี่ใช่ป่ะพอถึงนึกถึงเพชรบุรีอย่างเงี้ยมูก็จะนึกถึงขนมหวานที่เป็นขนมไทยอะไรอย่างเงี้ย
อะ ครับ แน่นอน เหมือนคำขวัญเราไง
ค่ะ
เขาวังคู่บ้าน
อืม
ขนมหวานเมืองพระ
อือหือ
เลิศล้ำศิลปะ
อือหือ
แดนธรรมะทะเลงาม
สุดยอดแต่
เห็นไหมเพราะว่าในคำขวัญของเขาเนี่ย มีคำว่าขนม
ทำไม อ่าฮะ
ยังมีเรื่องของขนมอยู่เลย
บูมจะบอกพี่กีให้ค่ะคำขวัญของพี่กีเนี่ย ถือว่าเป็นคำขวัญเก่า
เก่าแล้วเหรอ
ใช่เขาเปลี่ยนแล้วตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นคำขวัญใหม่แล้ว
เป็นว่า
เมืองคนพุทธ สุดยอดน้ำตาล ลานนาฏศิลป์ถิ่นสามวัง
ไม่ว่าจะเป็นคำขวัญแบบใหม่หรือแบบเก่า คนเมืองเพชรก็ต้องการสื่อสารให้เราได้เห็นถึงเอกลักษณ์ด้านวัฒนธรรม อย่างเช่น ขนมไทย ซึ่งถือว่าเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งของจังหวัดเพชรบุรี ที่เต็มไปด้วยความงดงาม วิจิตรละเอียดอ่อน และพิถีพิถันในทุกขั้นตอนการทำตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบที่ทำจากพืชพันธุ์ธรรมชาติ รวมไปถึงวัสดุที่นำมาใช้ห่อขนมล้วนแล้วแต่ทำจากวัสดุธรรมชาติทำให้เห็นถึงภูมิปัญญาของคนไทยในสมัยโบราณยังไงล่ะครับ
งั้นเดี๋ยวพี่คิดว่าพี่จะซื้อพวกขนมไปดีกว่านะ
ได้ค่ะ
แต่ลองมานึกดูพวกขนมไทยเนี่ย ก็จะมีการประดิษฐ์ประดอย
ห่อใบตอง
เห็นไหมเออการมีการใช้ใบตองเนี่ยเป็นการเป็นภาชนะในการใส่
ทุกอย่างเลย ค่ะ ใช่หรือบางทีขนมบางอย่างก็จะเอาใบตองเนี่ยรองอยู่ด้านล่าง
เออ ข้าวต้มมัด
อ่าข้าวต้มมัดทุกอย่างอ่ะคือมุ้งว่าถ้าเป็นสมัยก่อนตอนมุมเด็กๆอ่ะทุกอย่างเนี่ยก็จะห่อใบตองหมดเลย
แล้วตัวเองเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ย เคยไหมที่จะคิดว่าประดิษฐ์ประดอยอะไรที่มันแบบว่าเป็นแบบขนมไทย หรือว่าวัฒนธรรมไทย เคยได้ลองทำบ้างไหมคะ
ลำดิคะได้ไหม ตอนที่สมัยก่อนที่แบบเคยเรียนหนังสือกพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยได้ใช้ไหม
ก็เรียนแบบว่าทำกับข้าว
ยังจำได้ไหม
เออไม่ได้แล้ว
ยังจำไม่ได้แล้ว
เคยทำกระทงตอนเด็กๆ เดี๋ยวนี้ก็ เอ่อตอนลอยกระทงก็ซื้อขนมปังแทน
โฟมแทน
ไม่ใช้โฟม
ไม่ใช่โฟมใช้ขนมปังโอเค
ใช้ขนมปังเป็นอาหารนี่
อ่ะเป็นอาหารกินเอง
อืม
ลอยเสร็จกินเอง
ไม่ใช่ ลงไปว่ายน้ำกับปลาไม่ใช่ ให้ปลาไปเลย
งั้นวันนี้เราจะไปดูกันไหมว่า การทำกระทงไทย
ค่ะ
หรือว่าการผลิตพวกภาชนะขนมไทยที่ทำมาจากใบตองหรือต้นกล้วยของเราเนี่ย
อือหือ คือทุกอย่างเกี่ยวกับใบตอง
เออสนใจไหม
สนใจค่ะ
อยากรู้นะ
อยากรู้ แต่เราไม่มีความรู้อะไรเลยอะบุมว่าเราควรที่จะหาใครเนี่ยที่เขามีความรู้มีการศึกษาอย่างเช่น
ไม่ยากครับ
พี่ปลูกไหมของเรา
พี่ที่พี่สนิทใจมากที่สุดว่าเขามีความรู้มากที่สุดว่าเราจะไปหาที่ไหน
ค่ะ
ไปกันเลยครับ ที่
เว็บไซต์ trueplookpanya.com นั่นเองค่ะ
แม่ชมกันขนาดนี้ก็เขินแย่สิครับในกี แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะได้ข้อมูลดีๆ แถมยังมีข้อสอบให้ได้ทดลองทำกันแล้วก็ อย่าลืมแวะเข้าไปในเว็บไซต์ trueplookpanya.com ของเราได้เลยนะครับ
เข้าไปที่การงานพื้นฐานและอาชีพครับ
อ๋อกพออย่างเงี้ยเหรอคะ
ประมาณนั้น
ช่วงต้นแห่งความรู้
ตอนนี้ขั้นตอนทำกระทง กระทงหนมเข่ง เจียนใบตองให้กลม ต้องฟางใบตองนะ ถ้าวางทางเดียวกันมันจะแตกมาช่วยกันไม่ได้ อันนี้ต้องทำสอง ต้องจับอย่างนี้ก็ได้แล้วได้สี่ได้สี่มุม เย็บหกเย็บหกมุมก็ได้นะเนี่ยใบตองนี่เย็บหกมุมก็ได้ ต่อไปจะห่อแล้ว จะห่อหมก จะห่อห่อหมกตอนนี้จะเอาฝอยใส่ มือไม่สะอาดนะอันนี้ห่อหมก แล้วห่อขนมใส่ไส้ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยนี่ก็ห่อนมเทียนอีกใส่ออกอ่า นี่ขนมเทียน มันจะไม่หนัก มันจะไม่ค่อยอยู่ ไม่มีน้ำหนัก
พวกเนี่ยภาชนะห่อขนมอ่ะ
อ๋อ
ที่ทำมาจากใบตอง
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
ต้นกล้วยหมดเลย
นี่มันไม่น่าจะเป็นป้าเขาโพสต์ไว้นี้นี่น้องอะไรเนี่ย
น้องพลีมเขาชื่อน้องพลีม
อ๋อ
คือน้องเขาเนี่ย เห็นไง
อ๋อ
ว่าเนี่ยป้าแกมีความสามารถเยอะ น้องก็เลยเอาความรู้เนี่ยมาโพสต์ไว้ในเว็บไซต์ trueplookpanya.com เพื่อมาเผยแพร่ให้คนรู้ว่าเฮ้ยโอ้โหเนี่ยยังมีคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องใบตอง
อืม พี่กี่ค่ะ
ครับ
งั้นวันนี้เนี่ยบูมคิดแล้ว ไอเดียบันเจิดแล้วว่าเราจะต้องไปหาคุณป้าคนนี้แหละ ให้พี่ปุกต้องให้พี่ปุกนำไป
ไม่ยาก เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ
ป้าแกก็อยู่เพชรบุรี
อือหือ
งั้นเดี๋ยวเราไปบ้านป้าแก
โอเค
ไปเยี่ยมกันหน่อย
ได้เลยค่ะ
ไปศึกษาความรู้กับแกหน่อย
โอเค ให้พี่ปุกนำทางไปนะบูมไม่รู้ทางจริง
จ้าเดี๋ยวพี่พาไปเอง
นะคะ
แล้วซื้อขนมไหมครับ
ไปให้ป้าไปหาป้าสวัสดีค่ะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
วัน เดินมาตั้งนานแล้วไม่รู้บ้านป้าแกอยู่ไหนเนาะ
นั่นน่ะดิ
แกบอกว่าอยู่ในหมู่บ้านนี้อะ
แต่โชคดีนะพี่กี่ที่บูมคิดถึงพี่กี่บูมก็เลยซื้อนมเปรี้ยวนี่เลย ตาเมจิกของ CP ที่สำคัญมีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตทำให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรง ถ้าเราเนี่ยมีแบบว่าเพียงพอเข้าใจไหม
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่หมดขวดเลยนะ ทีเดียวเลยนะ
อืม
อือหืออ่ามีพลัง ถึงแล้วครับน้องบูม
ชัวร์นะคะ
นี่แหละบ้านยายที่ทำขนมเก่ง
สวัสดีค่ะพี่บูมพี่
เหรอคะ
เอ้า
สวัสดีค่
กิฟต์
สวัสดีค่ะ
ะ
หนูดูรายการ trueplookpanya .com ประจำเลยค่ะ
เหรอคะ
ว้าว
นี่น้องอะไรคะ
พีมค่ะ
นั่นแม่เจอแฟนคลับตัวจริงเข้าแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
น้องพิมพ์
น้องครีม
โพสต์คลิปเจ๋งๆ ตั้งเยอะแน่
อ๋อ น้องคนนี้ที่เป็นคนโพสต์คลิปลงในเว็บไซต์ trueplookpanya.com นี่ครับใช่ที่บอกว่าน้องครีมคนนี้แหละครับ
อ๋อที่เราดูใช่ไหมคะ อ๋อ น้องพิมพ์โพสต์คลิปที่คุณยายแบบว่าทำขนมทำกระทงอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ทำกระทงทำขนมใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะแล้วคุณยายอยู่ไหนครับ
อ๋อ
อยู่นู่นค่ะกำลังทำขนมอยู่เลยค่ะ
อ้ายพาไปเจอคุณยายหน่อย
โอ้ เข้าไปได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
มาค่ะ
สวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้คุณยายอะไรคะ
คุณนายเขียด
อ่า
คุณยายเขียดเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะคุณยายกำลังทำอะไรอยู่นะคะ
โอ้ย กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ทำขนมหม้อแกงค่ะ
ขนมหม้อแกงอ๋อคั้นกะทิเหรอคะ
อ๋อ
โอ้โห โชคดีจริง ๆ เลยนะครับ ที่ได้มาเห็นคุณยายเขียดทำขนมหม้อแกงพอดี แถมยังมีคุณยายชั้นที่มีความรู้เรื่องการทำขนมแบบต้นตำรับมาทำให้ดูอีกด้วยสองพิธีกรของเราก็ทั้งช่วย ทั้งชิมนั่นแหละครับคุณผู้ชม นั่นนั่นนั่นโอ้ยและที่คุณผู้ชมเห็นก็คือ เตาผิงหม้อแกงแบบโบราณครับ ซึ่งปัจจุบันก็จะหาคนที่ทำขนมหม้อแกงจากเตาผิงแบบนี้ได้ยากแล้วนะครับ และพูดได้ว่าคุณยายสองท่านนี้เป็นช่างทำขนมมือหนึ่งของอำเภอบ้านลาดเลยก็ว่าได้นะครับ
ยายเขียดครับ ยายกำลังทำอะไรครับเนี่ย
จ๋า จะตัดใบตองไปห่อขนมค่ะ
อ๋อ งั้นตัดยังไงครับ วิธีการตัดให้ถูกต้อง
อ้าวตัดเลยป่ะ
ตัดเลยค่ะ
ตัดเลยครับชับๆเลย โอ้โห
ระหว่างที่เราอดใจรอ เพื่อที่จะให้ได้ขนมหม้อแกงที่หอมหวานน่ารับประทานนั้น คุณยายเขียดก็ได้พาน้องพรีม และสองพิธีกรของเราไปทำภารกิจตัดใบตอง เพื่อนำมาใช้ทำกระทงใส่ขนมนั่นเองแหละครับ
ใบตองก็น่าจะน่าสนใจกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่อะไรๆก็เป็นพลาสติกไปหมดเลย
ชอบแบบธรรมชาติมากกว่าก็น่าจะเลือกใบตองค่ะ
ถ้าบรรจุใบตองมันจะดีกว่า เหมือนกับว่ามันเป็นวัสดุธรรมชาติ
มีความเป็นไทยแล้วก็ดูแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมมากกว่าที่จะใส่พลาสติก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการช่วยลดโลกร้อนด้วยอะไรเงี้ย。